บทที่ 670 เจียงซูเด็กชายนอกเมืองกูซู แม้ว่าเลือดที่จำเป็นของคิงมูจะมีความแข็งแกร่งเพียง 10%ของเขาแต่กฎหมายก็ไม่รวมอยู่ในความแข็งแกร่ง ดังนั้นกฎแห่งสวรรค์และเต๋าที่คิงมูรู้สึกล้วนอยู่ในนั้นและการต่อสู้ครั้งนี้คิงมูรู้สึกถึงพลังของโลกที่แตกต่าง หลังจากใช้วิธีการต้องห้ามเพื่อบังคับครอบครองตัวเอง เทคนิคการฆ่าของคิงมูได้เพิ่มวิธีการบางอย่างเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามเวลาที่เลือดอสุจิหยดนี้จะคงอยู่ได้เพียง1 ใน 4ของชั่วโมงเท่านั้น หากเสียเวลามากเกินไปที่นี่ฉันกลัวว่าจะมีบางอย่างผิดปกติ แต่คิงมูเป็นคนที่ทำทุกอย่างหากคุณต้องการฆ่าคนเหล่านี้คุณต้องฆ่าพวกเขา ใช้เวลาเพียง1 ใน 4ของชั่วโมงเท่านั้น และใช้เวลาดื่มชาไม่นานนัก อย่างไรก็ตามคิงมูยังคงรู้ถึงความสำคัญในท้ายที่สุด ในกรณีที่บุคคลที่3ยังห่างไกลจากสมัยโบราณนี้ ความแข็งแกร่งและพลังงานที่เขาอาจใช้ไปนั้นเกินจินตนาการ ชินมู่ถอนตัวออกไปเมื่อพวกปีศาจกำลังจะผ่อนคลายพวกเขาก็รู้ทัน ชินมู่ไม่ได้จากไป ไม่เลือดที่จำเป็นหยดนั้นหายไปแล้ว แต่ชินมู่ไม่ได้หายไป นี่คือ มีข่าวลือว่าพลังของปราชญ์นั้นไม่อาจคาดเดาได้ และเพียงรัศมีแห่งความคิดก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างแฝดได้ คนตรงหน้าเขาไม่มีร่องรอยของชีวิตแอและลมหายใจ มันเป็นเพียงพาหะที่มีพลัง มันเป็นเพียงภาพสะท้อนในกระจกของพาหะนี้ และพลังขององค์การจุติมาเกิดนี้แข็งแกร่งเกินไป โลกนี้สั้นไปอีกจุดหนึ่ง เทพมาแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะตัดการสตรีมเป็นเวลานาน แต่ความสามารถของพวกเขาแตกต่างอย่างมากจากพลังงานของคิงมู ข้ามแม่น้ำที่แตกสลายเทพของคิงมูได้มาเยี่ยมเยียน ตั้งแต่สมัยโบราณมีเพียงบุคคลนี้เท่านั้นที่คำนวณผู้อื่น และไม่มีใครโลภความคิดนี้เดี๋ยวก่อนมันกล้าหาญมาก แก่นแท้และเลือดหลบหนีไปไกลระลอกคลื่นตามเวลาและอวกาศปีศาจไทโกะภายใต้แนวคิดการฆ่านี้ถูกไล่ล่าและสังหารไปนับแสนปี และความคิดฆ่าของคิงมูนี่เองที่ฆ่าปีศาจไทโก้โดยไม่ทิ้งชุดเกราะไว้และฆ่าตัวที่สะอาดสร้างพื้นที่ให้มนุษยชาติ ไม่เช่นนั้นความอ่อนแอของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในยุคอีเทเลียมความมายากอขององค์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และเลือดหยดนั้นก็ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวลาและสถานที่ที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนที่ค้นพบมันจะถูกบันทึกไว้ แต่ไม่มีใครกล้าโลภโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีศาจชั่วร้าย ลูกหลานของทั้ง10คนความทรงจำอันน่าสยดสยองของหยดเลือดแก่นแท้นี้ยังคงอยู่ในจิตใจและสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยวิธีนี้จิงเก้ไม่รู้ว่าเวลาและพื้นที่ลอยผ่านไปนานแค่ไหน และในที่สุดก็รู้สึกถึงลมหายใจของบุคคลที่3มันเป็นลมหายใจที่อ่อนแอมากและโลกนี้อ่อนแอมาก อ่อนแอมากพอที่แม้ว่าพลังที่เหลืออยู่ของเลือดที่จำเป็นหยดนี้จะน้อยกว่า1 ใน 10 ล้าน แต่เมื่อเลือดที่จำเป็นหยดเข้ามาก็แทบจะทนไม่ไหว นี่คือโลกระดับต่ำมากระดับต่ำหมายความว่าความแข็งแกร่งของคนในโลกนี้โดยทั่วไปไม่ค่อยดีนัก ไม่คาดคิดว่าที่นี่อาจมีคนนั่งอยู่คนเดียวขิ้งมูถอนหายใจไม่ใช่เพื่อรังแกคนจนแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงแต่สถานที่ต้นทางก็ต้องถอนหายใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากบุคคลนี้สามารถไขอุปสรรคมหัศจรรย์ในใจได้จริง ฉันเกรงว่าความสำเร็จของเขาจะไม่ธรรมดา อย่างไรก็ตามเวลาที่คิงมูสามารถดำรงอยู่ได้ในวันนี้นั้นน้อยกว่า10ลมหายใจ ถนนส่วนนี้ยาวเกินไปและยาวมากจนเขานึกไม่ออกด้วยซ้ำ นอกเมืองกูซูผู้เฒ่าแห่งตระกูลเจียงเป็นผู้พิทักษ์เสาหลักของจักรวรรดิต้าหอยาน ประตูของเจียงเต็มไปด้วยเสือผู้ภักดีแต่ทหารรักษาการชายแดน3รุ่นและเจ้าหน้าที่ทหารที่หนักหน่วงได้คุกคามบัลลังก์ ในเวลานี้เองที่กลุ่มที่โผล่ออกมาเงยหน้าขึ้นมอง และราชวงศ์ก็โหดเหี้ยมและสังหารประตูบ้านของเจียงเพื่อต่อต้านการพิพากษาลงโทษ มีลูกชายเพียงคนเดียวคือฟางเซียนชื่อเจียงฟานที่เดินทางไปต่างประเทศและหลบหนี ทันทีที่คิงมูมายังโลกนี้เขาก็จัดการทุกอย่างได้ในคราวเดียว และหลังจากชี้แจงการไตร่ตรองแล้วเขาก็รู้สึกรำคาญ หากศัตรูถูกทำลายก็คือความสัมพันธ์ทางชาติและความเกลียดชังดังกล่าวเป็นสิ่งที่เข้าใจยากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวข้องกับองค์จักรพรรดิ ตั้งแต่สมัยโบราณกษัตริย์ผู้ภักดีเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ของเขา แต่เขาต้องเต็มไปด้วยความเกลียดชังและไม่ควรถูกรายงาน ดังนั้นการแก้แค้นและความภักดีจึงเป็นปมที่ขัดแย้งกัน และไม่มีวันตาย ความเกลียดชังก็เพียงพอที่จะทำให้ตาบอดได้ แต่เหตุผลที่เป็นจริงมักจะทรมานเด็กคนนี้ที่อ่านทรรมิกชนมาตั้งแต่เด็กเสมอ ดังนั้นในวัดขงจื้อนอกเมืองกูซู เด็กอายุ 16 ปีคนนี้จึงร้องไห้ทั้งน้ำตา ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมจักรพรรดิถึงยิ่งใหญ่ เขาไม่เข้าใจกษัตริย์แต่เป็นโกไตมินาน หากเขาสังหารราชาโลกก็จะวุ่นวาย ถ้าไม่ทำก็จะถูกทำผิดทำหรือไม่ทำก็อยู่ที่ใจเดียวกัน แต่ภาระก็อยู่ในใจฉันเสมอ และเพื่อขนแพ็กเกจนี้และปรับบุคลิกภาพของเขาใหม่ให้เร็วที่สุดและให้ผู้คนมีทุนเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทั้งหมดนี้ให้ความสำคัญกับทั้งความเร็วและเอฟเฟกต์ ยากยากยาก โชคดีที่ฮงจุนอยู่ข้างๆเขาแม้ว่าเขาจะยังมาไม่ถึงแต่เขาก็สามารถเห็นทั้งหมดนี้ผ่านสายตาของคินมู ฮองจุนพูดเพียงสี่คำว่า สวรรค์ช่างโหดเหี้ยม สวรรค์ไม่มีความเมตตา คินมูยิ้มไม่หยุดยั้งแต่ยังน่ารัก ในฐานะบุคคลที่3เป็นเรื่องปกติที่จะเริ่มการเดินทางแห่งการฝึกฝน แต่อีกด้านหนึ่งของโลกศิลปะการต่อสู้ได้รับการเคารพหากคุณต้องการมาถ้าบุคคลที่3นี้เทียบได้กับพวกเขาจริงๆก็ควรจะสมเหตุสมผล สำหรับศิลปะการต่อสู้คินมูอดไม่ได้ที่จะตั้งตารอการเติบโตของบุคคลนี้ เมื่อมองดูเด็กอายุ 16 ปีเขาผอมมากเนื่องจากบาดแผลทางจิตใจ เขายิ่งว้าวุ่นใจยิ่งกว่าขอทานเสียอีก ชินมู่ปรากฏตัวเหมือนนักบุญจริงๆสวรรค์และโลกเปลี่ยนสีเมฆดำปกคลุมทั้งความผิดและอุบาย เจียงฟานสิ่งที่คุณขอฉันก็รู้แล้ว มีเพียงทูเออสวรรค์ผู้โหดเหี้ยมสุนัขเคี้ยวเอื้องมดทุกตัวในโลกและสรรพสัตว์ล้วนเท่าเทียมกัน บทที่ 671 ไม่มีนักบุญในโลกนี้ เจียงฟานหนุ่มมองไปที่ฉินมู่ซึ่งจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นแอละมันก็มายังโลกราวกับเทพเมื่อคินมูฟูปรากฏตัวดูเหมือนว่าสวรรค์และโลกอยู่ใกล้แค่เท้าของเขา ทัศนคติชั้นหนึ่งโดยกำเนิดเช่นนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เจียงแฟนเกลียดชังมากที่สุดแต่ในคินมูดูเหมือนว่าควรจะเป็นเช่นนั้น สวรรค์ช่างโหดร้าย หลังจากที่คินมูพูดสี่คำนี้อีกครั้งร่างของเขาก็หายไป ในพระราชวังซิกเซโฮฉินมู่หายใจไม่ออกและโยนมันทิ้งไป เพื่อที่จะควบคุมจิตใจของเขาต่อบุคคลที่สามนี้ เขาและฮองจุนะมีงานยุ่งมาก ดูเหมือนง่ายที่จะลงไปตามแม่น้ำ แต่ก็ยากที่จะจินตนาการว่าฉันเห็นและได้ยินมากเพียงใดระหว่างทาง สำหรับคินมูเขาเป็นเรื่องยากที่จะคาดเดาเกี่ยวกับอนาคต ไม่เหมือนฮงจุนที่ทำทุกอย่าง ดังนั้นสิ่งที่เขาเห็นระหว่างทางจึงแตกต่างจากที่เกิดขึ้นในช่วงน้ำท่วมและเขารู้สึกซาบซึ้งจริงๆ สำหรับเจียงฟานในฐานะบุคคลที่3ในอนาคต เขากับฉินมู่และฮองจุนต่างก็โยนเขามามากพอแล้ว หากคำว่าเทียนดาวรูคิงยังไม่สามารถพาเขาออกจากหมอกได้ แม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่และตายไปแล้ว แต่เขาก็ยังเหนื่อยและตายไปครึ่งหนึ่ง เมื่อเขาอยากจะเป็นเลิศเมื่อไหร่เขาจะโยนแบบนี้นอกจากฮองจุนแล้วก็ไม่มีใครคุ้มค่ากับการยิงของเขา อย่างไรก็ตามการกระทำนี้ทำให้เขาค้นพบความลับ หงจุนพยักหน้าและพูดกับตงเทียนซึ่งอยู่ที่นี่ เอาเลย ในพระราชวังซิกเซโอขนาดใหญ่เหลือเพียงคินมูและฮงจูนเท่านั้น รู้ทุกอย่างพูดไม่รู้จบฉินมู่พูดอย่างตรงไปตรงมา ฉันพบอะไรบางอย่าง หงจุนพยักหน้า เพื่อนดาวได้โปรดพูดหน่อยเถอะ คินมูขมวดคิ้วและดูไม่เชื่อเล็กน้อย ฉันเห็นสวรรค์และโลกที่ปราศจากความศักดิ์สิทธิ์ นักบุญอาศัยอยู่กับท้องฟ้าและส่วนใหญ่ครอบครองพลังของเทพเจ้าและผี ยกเว้นการยิงสองนัดของคิงมูฮงจูนแม้ว่านักบุญจะแบ่งจุดสูงสุดแต่โลกที่บ้าคลั่งนี้ก็อาจจะถูกทำลาย และวิญญาณก็ถูกทาสี แม้แต่โลกนี้ก็อาจจะแห้งแล้งยิ่งกว่าเมื่อแรกเปิดเสียอีก แม้ว่ามันจะเกิดจากความโกลาหลอีกครั้ง แต่ก็เป็นไปไม่ได้ ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ในทุกสวรรค์และโลก ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าหรือไล่ออกนี่เป็นทักษะที่ยอดเยี่ยม ฉันต้องการให้รังสีสังหารของคิงมูมาถึงพายุที่ไทคูกำหนดไว้แต่ฉันไม่ต้องการให้ใครสามารถทำได้แม้ว่ามันจะเป็นเพียงรังสีแห่งการฆ่าก็ตามฮองจุนกล่าวว่าสวรรค์ไม่มีนัยสำคัญตัวแปรที่เพื่อนลัทธิเต๋าตัดออกในขณะนั้นไม่เป็นที่รู้จักของนักบุญฮองจุนยิ้มอย่างขมขื่นและเทียนดาวก็มีเจตจำนงของเขาเองอยู่แล้วแม้แต่ฉันด้วยฉันไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินงานของเทียนดาวได้ในตอนนี้ฉันทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างเงียบๆในฐานะผู้ยืนดูเท่านั้นฉินมู่พูดไม่ออกทั้งสวรรค์และโลกแม้ว่าพวกมันจะมองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้แต่ก็ไม่ใช่ร่างกายที่มีชีวิต แต่มีความตั้งใจและความคิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในสวรรค์และโลกนี้ ไทแอนดาวจะเลือกกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะทำให้สวรรค์และโลกนี้เจริญรุ่งเรืองอย่างอิสระหรือจะคัดเลือกตัวละครเอกของสวรรค์และโลกนี้ออกมา เพียงแต่การจากไปของชายชรามักจะมาพร้อมกับลมและการจากไปของผู้มาใหม่ก็มักจะอยู่ตลอดทาง ไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้ตระกูลลิทไอไอได้ปกครองโลกมาตั้งแต่ยุคของเทพเจ้าและปีศาจแม้ว่าจำนวนชีวิตจะหมดไปแต่ในมุมมองของพวกเขาผู้คนสามารถชนะท้องฟ้าได้ ใครจะยอมออกจากสนามในโลกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉันเห็นกฎอันโหดร้ายของลิทไอไอเมื่อออกจากสนาม เมื่อนึกถึงว่าเทพเจ้าและปีศาจนั้นหยิ่งผยองและหยิ่งยโสอย่างไรปังกูก็ตายและเทพเจ้าและปีศาจก็เต้นระบำแม้กระทั่งผู้ชายฮงฮงก็ยิงปีศาจชั่วร้ายมากมายเช่นลูโอสุ เหล่าเทพและปีศาจถอนตัวออกจากการต่อสู้และกลุ่มปีศาจที่ได้รับผลประโยชน์มากมายจากสงครามครั้งนี้ในเวลานั้นก็ก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของสวรรค์และโลก หงจุนก็พูดขึ้นทันทีว่าเต้าโหยแม้จะผ่านไปไม่ถึงพันปีก็ตามอย่างไรก็ตามนูหวาไม่ใช่นักบุญอีกต่อไปจากนั้นคำพูดทองที่เธอสร้างไว้เมื่อเธอสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็จะไม่นับโดยธรรมชาติ คิงมูตกตะลึงฮงจุนกล่าวต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์แตกต่างจากเผ่าพันธุ์อื่นสร้างขึ้นด้วยรูปลักษณ์ของฉันเป็นธรรมชาติและสวยงามควบคู่ไปกับลมหายใจของโลกแม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะอ่อนแอแต่ก็ไม่มีใครสามารถทำนายอนาคตได้ สิ่งที่คิงมูคิดไว้ในวันนี้การฝึกฝนลิทไอไอสิ่งที่ขาดมากที่สุดคือพลังทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์และไร้ที่ติหรือศักยภาพอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกที่วุ่นวายเช่นนี้เผ่าพันธุ์มนุษย์อาจกลายเป็นเหยื่อของลิทไอไอเหมือนกับในชีวิตหลังความตายผีปีศาจและวิญญาณชั่วร้ายจำนวนนับไม่ถ้วนกลายร่างเป็นหญิงสาวสวยรอคอยผู้ชายที่เข้ามาที่ประตูในวัดโบราณที่พังทลาย เย้ายวนด้วยความงามดูดวิญญาณและฝึกฝนตนเองสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีวิญญาณและเทคนิคในการหยิบขึ้นมาและเติมนี้ใช้ได้กับวิญญาณทั้งหมดเพียงแต่ว่ามนุษย์คือจิตวิญญาณของทุกสิ่งใครๆก็สามารถจินตนาการได้ เมื่อใครก็ตามค้นพบเผ่าพันธุ์มนุษย์จะตายเร็วโดยเฉพาะสองเผ่าลิชอที่ได้เห็นกฎอันโหดร้ายของสวรรค์และโลกไม่อาจคาดเดาได้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์นี้มีแนวโน้มที่จะเข้ามาแทนที่พวกเขาในฐานะที่รักของโลก แม้ว่าพระประสงค์ของพระเจ้าจะไม่ถูกละเมิดแต่พวกเขาไม่มีความหวังเลยทำไมพวกเขาจึงไม่ทำงานหนักเพื่อต่อสู้โชคดีที่กลุ่มปีศาจถูกปราบปรามโดยการผ่านอันแข็งแกร่งของคิงมูและเขาไม่กล้าที่จะดำเนินการใหญ่ภายใน 1,000 ปีอย่างไรก็ตามชาววูนั้นแตกต่างออกไป เผ่าพันธุ์นี้ที่เคารพเฉพาะปังกูและดูหมิ่นโลกนี้ฉันเกรงว่าแม้ว่าฮงจูนจะปรากฏต่อหน้าพวกเขาแต่ก็อาจไม่มีความเคารพมากนัก สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันหากลิชอไม่สามารถหลีกเลี่ยงสงครามได้แม่มดจะต้องถูกยั่วยุ การแข่งขันครั้งนี้รุนแรงเกินไปและทุกสิ่งในโลกนี้น่าอึดอัดพอๆกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ดังที่หงจุนพูดแม้ว่าฟุกซี่และฟีนิกซ์จะเฝ้าอยู่พวกเขาก็ทำได้เพียงถอยห่างจากแชงจีคิวเท่านั้น และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นจำนวนเผ่าพันธุ์มนุษย์หายไปครึ่งหนึ่ง ในบรรดาคนกลุ่มนี้ขิ้นมูพบร่างหนึ่งนูวาซึ่งแต่เดิมเป็นหน้างูได้กลายร่างเป็นมนุษย์ในขณะนี้ นูหวาเดินตามฟูซีพี่น้องทั้งสองคนไป บทที่ 672 Phoenix Dance Nine Heaven Unicorn Bloodline ในพระราชวังซิกเซโฮฉินมู่มองไปที่ฉากของมนุษย์และพูดไม่ออกอยู่ครู่หนึ่ง เผ่าพันธุ์มนุษย์อ่อนแอเกินกว่าจะสู้กลับต่อหน้าสัตว์ประหลาดทุกหนทุกแห่ง อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นฟูไซทำทุกอย่างกับชนเผ่าก่อนเขาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเทพเจ้า เต็มใจสละทุกสิ่งเพื่อปกป้องความปลอดภัยของคนเหล่านี้ จริงๆ แล้วเขายิ่งใหญ่กว่าหนูวาซึ่งอยู่เหนือเขา และปีศาจเหล่านั้นก็มีจุดประสงค์ง่ายๆด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาและการปกป้องของฟีนิกซ์ตัวน้อยด้วยความแข็งแกร่งกึ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นการยากที่จะกลืนมนุษย์เหล่านี้เพียงลำพัง แต่แม้ว่าจะเป็นเพียงหนึ่งหรือสองเท่านั้น การดูดซับจิตวิญญาณของพวกเขาจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของพวกเขา สัตว์ประหลาดสองตัวในตอนแรกคือซวนเซียนซี่เว่ยและตอนนี้พวกมันอยู่ใกล้กับเทียนเซียน ซึ่งอยู่ห่างจากความก้าวหน้าเพียงก้าวเดียว ผู้คนในโลกที่สวยงามนี้เกิดมาพร้อมกับรูปลักษณ์ของพระเจ้า และพวกเขาไม่จำเป็นต้องผ่านการทำงานหนักและการเปลี่ยนแปลงมานับพันปี และพวกเขาก็แตกต่างออกไปจริงๆ ความบริสุทธิ์ของจิตวิญญาณแตกต่างจากอาหารอื่นอย่างสิ้นเชิง ตราบใดที่คุณกินเข้าไปอีกคุณก็ทะลุทะลวงไปได้ ปีศาจงูตัวนี้พ่นจดหมายงูออกมาคิดอย่างตื่นเต้น ฟีนิกซ์ตัวน้อยใจดีเกินไปและในตอนแรกไม่มีนักฆ่าคนใดเลย ซึ่งนำไปสู่สัตว์ประหลาดที่มองหากลิ่นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ และปีศาจที่เปิดใจและรู้สึกถึงการบีบบังคับของฟีนิกซ์ย่อมไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ฟีนิกซ์น้อยมีเพียงคนเดียวเขาจะปกป้องผู้คนมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร การนินทาของฟุกซี่ครอบคลุมผู้คนทุกคนในนั้นเสมอแต่การนินทายังไม่เสร็จสิ้นแม้ว่าจะเสร็จสมบูรณ์แต่ร่างกายของฟูไซก็ไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงได้ ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะปกป้องพวกเขา คนอ่อนแอก็ยังคงเป็นอาหารของสัตว์ประหลาดเหล่านั้น ขณะที่พวกเขาเคลื่อนตัวออกห่างจากแชงจีคิวมากขึ้นเรื่อยๆก็มีการติดตามสัตว์ประหลาดมากขึ้นเรื่อยๆในท้ายที่สุดแม้แต่ชาวอู่ก็มีส่วนร่วมด้วย เผ่าพันธุ์มนุษย์ตกอยู่ในความเสี่ยงและกำลังจะสูญพันธุ์ไม่ถ้าเราดำเนินต่อไปเช่นนี้เราไม่สามารถเข้าถึงชาโอเฮาได้เลย จากศูนย์กลางไปจนถึงชาโอเฮาทางตอนเหนือระยะทางนั้นอยู่ไกลออกไปและแผนที่ซุบซิบก็ไม่สามารถจุคนได้จำนวนมากในคราวเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมอนสเตอร์เหล่านี้กำลังไล่ตามมากกว่ามอนสเตอร์ระดับต่ำและรออยู่ข้างหลัง ฟูไซส่ายหัวและนูวาก็ล้มลงสู่ปราดและตอนนี้ก็กลายเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้ว ตอนนี้เธอไม่มีความสามารถในการปกป้องตัวเองแล้วเธอจะปกป้องคนเหล่านี้ได้อย่างไร วิธีการทำ ฟูไซมองไปที่กลุ่มและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไว้วางใจและความกลัว พวกเขาเดินทางไปหลายถนนข้ามภูเขาหลายลูกและแม่น้ำหลายสายอย่างไรก็ตามมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนและสัตว์ประหลาดและผีต่างๆก็ปรากฏตัวขึ้น ในการรับรู้ของพวกเขายกเว้นฟุกซี่และฟีนิกซ์ไม่มีคนอื่นที่มีพลังเหนือธรรมชาติ พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสัตว์ร้ายที่สูงกว่าต้นไม้โบราณในโลก และพวกเขายังสามารถพูดออกมาได้ ฟู่ซียิ้มอย่างขมขื่นท้ายที่สุดเขายังคงช่วยต้นกล้าอยู่ พระเจ้าประทานรูปลักษณ์ของพระเจ้าแก่ผู้คน แต่พระองค์ทรงอ้างว่าสอนภาษาของพระเจ้าให้พวกเขา ภาษาที่ใช้กันทั่วไปในดินแดนอันกว้างใหญ่คือภาษาของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในปัจจุบัน การเร็วเกินไปไม่ใช่พร พี่ฟู่ซีเราควรทำอย่างไรดี เฟิ่งหวงมีความกังวลเล็กน้อยหลังจากนั้นหลังจากรอชาโอเฮาอาจเหลือคนเพียงไม่กี่ร้อยคน ในพระราชวังซิกเซโอหงจุนมองไปที่คิงมูดาโอโยคุณคิดอย่างไร คิงมูถอนหายใจ แม้ว่าจะโหดร้ายแต่นี่ก็เป็นจุดเชื่อมโยงที่ขาดไม่ได้ เผ่าพันธุ์มนุษย์กำลังเพิ่มขึ้น และหวงลองกลายเป็นพลังของโทเทมในการปกป้องสหัสวรรษฟูไซได้ลดลงอีกครั้งจนมนุษย์ไม่เต็มใจที่จะศักดิ์สิทธิ์ มันถูกอวยพรด้วยความเป็นมงคลและได้รับการสนับสนุนจากนักบุญ เป็นไปได้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สร้างโดยนู WA นั้นมีเสน่ห์มากเพียงใดอันที่จริงฮงจุนคุณไม่ได้ลำเอียงต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์มากเกินไป การครอบครองมากเกินไปหมายความว่าเป็นการยากที่จะรักษาไว้เมื่อสูญหาย อย่างไรก็ตามเป็นเวลาหลายพันปีที่เผ่าพันธุ์มนุษย์เพิ่มจำนวนจากจำนวนหลายร้อยเริ่มแรกเป็นหมื่นคน เป็นเพราะถนนเรียบและเรียบเกินไปและมนุษยชาติก็อยู่สบายมานานเกินไป ตอนนี้ไม่เพียงแต่ลิทไอไอได้เห็นเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วแม้แต่ปีศาจที่หลับไหลบางตัวก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหว ทั้งหมดนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คิงมูเชื่อว่าหลังจากการอพยพครั้งนี้ฟูไซสามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริงขององค์การเป็นผู้นำได้ รวมถึงวิธีช่วยให้คนที่เขาปกป้องสามารถดูแลตัวเองได้ในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำท่วมนี้ แผนที่ซุบซิบแม้แต่พลังแห่งกฎหมายที่ทำให้ฮองจุนตกตะลึง ก็ไม่ใช่กุญแจสู่ความเจริญรุ่งเรืองของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แม้ว่าจะแข็งแกร่งกว่าก็ตาม การคัดเลือกโดยธรรมชาติการอยู่รอดของผู้ที่เหมาะสมที่สุด สิ่งที่พวกเขาได้ประสบมานั้นถูกกำหนดไว้แล้ว แม้ว่าคิงมูจะไม่มีส่วนร่วมแต่ทั้งหมดนี้ก็จะตามมาฮงจุนกล่าวว่าดูเหมือนว่าดาวยูจะไม่เข้ามาแทรกแซงในเรื่องนี้ ดูเหมือนว่าสภาพจิตใจของดาวยูจะเปลี่ยนไป ชินมู่พยักหน้า ใช่ทันใดนั้นฉันก็รู้สึกว่าเป็นการดีที่ต้องหาสถานที่พักผ่อนและปลูกดอกไม้และหญ้า ท้ายที่สุดแล้วผู้สูงวัยควรมอบโลกให้กับคนหนุ่มสาว หลังจากพูดคุยกันคิงมูก็หยิบเมล็ดบางส่วนจากเทียนเวเตียนอย่างเหมาะสมหงจุนหมดหนทาง เต้าโหยวนั่นคือเมล็ดของต้นพีชแบนและผลโสม ฮองจุนส่ายหัว ทำไมคุณถึงมีข้ออ้างมากมายที่ต้องลงไปเปิดประตูหลังให้พวกเขา เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฮองจุนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะว่า ใช่แล้วฟีนิกซ์คือผู้เป็นที่รักคนแรกของเขาในโลกนี้ ธรรมชาติแตกต่างออกไปดังนั้นด้วยวิธีนี้ฉันจึงลืมตาและหลับตาลง ให้ความช่วยเหลือเขา ความโกลาหลในโลกคิงมูล้มลงในสถานที่และปลูกเมล็ดพืช หลังจากนั้นไม่นานปีศาจเอ็กโองเซียนก็วิ่งเข้ามาหาลมหายใจสัตว์ร้ายในโลกเคารพยูนิคอร์นและอัจฉริยะยูนิคอร์นเมื่อลาออกจากโลก ไม่รู้ว่ามีลูกนอกกฎหมายหายไปกี่คน ปีศาจตัวน้อยที่อยู่ใกล้ๆแม้ว่าจะเป็นเสือแต่ก็มีดวงตายูนิคอร์นคู่หนึ่ง บทที่ 673 คิงมิวมูบนภูเขาคุนหลุน ปีศาจมีขนาดเล็กมากจริงๆ สัตว์โบราณมักมีอายุยืนยาวในวัยเด็ก เหตุผลก็คือมีมรดกของเทพเจ้าและสัตว์มากเกินไป ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 20,000 ปีในการเรียนรู้มรดกขั้นพื้นฐานที่สุด จำเป็นต้องเชี่ยวชาญโดยไม่รู้ว่าปีและเดือนใด ดังนั้นในแง่ของอายุขัยของสัตว์ในตำนาน ฟีนิกซ์น้อยยังคงเป็นฟีนิกซ์ตัวน้อย แม้ว่าจะมีอายุมากกว่าหมื่นปีก็ตาม อย่างไรก็ตามในอีกหมื่นปีข้างหน้าหากคุณอายุครบ200,000 ปีคุณก็อาจเป็นผู้ใหญ่ได้ และสัตว์ประหลาดตัวน้อยตัวนี้ที่มีร่างกายและดวงตาของเสือ เนื่องจากเขามีเลือดของกิเลนและบริสุทธิ์มากจึงไม่ใช่เรื่องปกติที่จะต้องการแม่ของเขา โปรดทราบว่าทุกสิ่งมีวิญญาณและวิญญาณอยู่ในดวงตาทั้งสองข้าง กล้องส่องทางไกลคือหัวยูนิคอร์นซึ่งหายากกว่าส่วนอื่นๆของร่างกายที่เป็นลักษณะยูนิคอร์นทั้งหมด เมล็ดที่ปลูกโดยคิงมูถูกนำมาจากเทียนองจูนโดโจมันเป็นจุดเริ่มต้นของสวรรค์และโลกที่ปนเปื้อนไปด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ของปังกุ หากโยนไปที่ซานคิงเพื่อสร้างโลกใบเล็กแต่ละเมล็ดก็เพียงพอที่จะกลายเป็นต้นไม้แห่งโลกได้ อย่างไรก็ตามคิงมูสิ้นเปลืองมากจนเขาปลูกมันทั้งหมดในคราวเดียว และใครๆก็จินตนาการได้ว่ามันฟุ่มเฟือยขนาดไหน คิงมูเฝ้าดูเมล็ดพืชที่ฝังอยู่และไม่งอกเป็นเวลานาน แม้ว่าเขาจะไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆหลังจากที่เขาถูกบังคับแต่เขาก็พูดไม่ออก มีเพียงคำพูด ฮองจุน เท่านั้นและฮองจุนในสวรรค์และโลกก็รู้สึกอยู่ในใจ ผลก็คือฮองจุนทำอะไรไม่ถูกและส่งน้ำค้างมาจากสวรรค์และโลกเพื่อให้เมล็ดพืชในโลกไม่กี่เมล็ดงอกและหยั่งราก ในที่สุดคิงมูก็ยิ้มเมื่อเห็นสิ่งนี้ เอาละคุณช่างเป็นที่รักคราวนี้ฉันจะไม่สนใจแล้ว เดิมทีปีศาจตัวน้อยถูกดึงดูดด้วยออร่าประเภทนี้ และมองเห็นคนที่อยู่ตรงหน้าเขาโดยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แม้ว่าจิตใจของเขาจะดีแต่เมล็ดพันธุ์เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็สามารถช่วยให้เขาพิสูจน์หนทางของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงคิดกับตัวเองว่า พระมารดาแห่งความเมตตาและความเมตตาอันยิ่งใหญ่ ฉันไม่ได้รังแกคนที่อ่อนแอโดยไม่ฟังคำพูดของคุณ เรื่องใหญ่ฉันรอให้เขาพักผ่อนแล้วค่อยขโมย ในเวลานี้ทันใดนั้นฉันก็เห็นการนลินร่วงหล่นเหนือ9วัน และยังหยดลงบนเมล็ด2-3เมล็ดโดยเฉพาะ พลังเหนือธรรมชาติดังกล่าวไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันปล่อยปีศาจตัวน้อยที่เชื่อฟังกลับมาอย่างช้าๆและคิดว่ากำลังเผชิญหน้ากับลูกพลับอ่อนๆซึ่งรู้ว่านี่คือการประจักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตามมันมาง่ายแต่ไปยาก ถ้าคิงมูไม่เหมือนเอ็กเชอร์เขาคงจะค้นพบว่าปีศาจตัวน้อยนี้มีต้นกำเนิดที่ไม่ธรรมดาและไม่เป็นอันตราย ในขณะเดียวกันในฐานะสัตว์ร้ายก็ไม่มีเลือดแตกต่างจากปีศาจทั่วไปมาก เมื่อฉันชอบมันในใจฉันก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติและปล่อยให้มันอยู่ที่นี่โดยไม่ถูกไล่ออกไป ทันใดนั้นก็ค้นพบว่าปีศาจตัวน้อยที่ไม่สามารถออกไปได้ไม่รู้ว่านักบุญคนนี้ถูกยิง เขานอนเหยียดยาวบนพื้นและพูดด้วยวาจาว่าคุณปู่ปราดไว้ชีวิตของเขาและเขาไม่กล้าที่จะเติบโตขึ้น ปู่ปราด คิงมูอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆแม้ว่าเสียงจะยังไม่บรรลุนิติภาวะ แต่ก็ไม่ใช่เสียงของเด็กแต่เป็นเสียงของวัยรุ่นคนที่13และ4โอเคลุกขึ้น ฉินมู่กล่าวหากตอนนี้เจ้ากล้าที่จะมีร่องรอยของเจตนาชั่วร้าย แสดงว่าคุณอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ฉินมู่คิด เสือเงยหน้าขึ้นอย่างประหม่าและโดยทั่วไปแล้วสัตว์ร้ายและสัตว์ประหลาดก็ไม่สามารถรวมกันได้ ในยุคแห่งสิ่งเหนือธรรมชาติความภาคภูมิใจของสัตว์เหนือธรรมชาติแทบจะดูหมิ่นสัตว์ประหลาดแฟนซี แม้ว่ามันจะเหมือนกับยูนิคอร์น แต่การหว่านทุกที่ก็มองหาสัตว์ร้ายเช่นกัน และยูนิคอร์นตัวนี้เพิ่งมีเสือถึงแม้ว่าเสือตัวนี้จะเป็นเสือขาวก็ตาม อย่างไรก็ตามลูกหลานของเทพอสูรรวมกันหรืออีกนัยหนึ่ง ไม่รู้ว่าตัวแปรจะเป็นเช่นไร เท่าที่เกี่ยวกับเทพเจ้าและสัตว์ร้าย พวกมันเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าช่วงวัยเด็กนั้นสั้นเกินไป เมื่อพิจารณาจากสัตว์ประหลาดแล้ว ยากที่จะแปลงร่างเป็นฟ้าร้องแต่ในวัยเด็กจะสั้นกว่ามาก คุณอายุเท่าไร คิงมูตบหัวเสือตัวน้อยของเขา เสือน้อยสะอื้น2-3ครั้ง อายุ 3,000 ปี เด็กอายุ 3,000 ปียังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง และโดยทั่วไปแล้วมันเป็นสิ่งที่สูญเปล่าในหมู่เผ่าปีศาจ ประเด็นคือตัวเสือยังเล็กมาก ดูเหมือนว่ายีนของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ยังคงมีอิทธิพลมาก อย่างไรก็ตามแม้ว่าเสือจะไม่เปลี่ยนร่างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความแข็งแกร่งของเขาจะอ่อนแอ แม้ว่าสัตว์ร้ายจะอายุน้อยแต่พวกมันก็มีพลังมากกว่าสัตว์ประหลาดทั่วไป ดังนั้นเสืออายุ 3,000 ปีจึงเหนือกว่าระดับซวนเซียน เมื่อประกอบกับร่างกายที่แข็งแกร่งแล้วเทียนเซียนก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้สักระยะหนึ่ง คิงมูพยักหน้า ยังมีกลุ่มคนอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ300ไมล์คุณรู้ไหม เสือน้อยพยักหน้า ฉินมู่ยิ้มด้วยความพึงพอใจ พาพวกเขาไปเถอะคุณจะตามฉันมาในอนาคตได้ไหม เสือตัวน้อยพยักหน้าอย่างสมเพชดวงตาสีทองของเขาต้องการปฏิเสธและไม่กล้าพูด ทำได้แค่พยายามถอยออกไปอย่างระมัดระวัง3ก้าว หลังจากพบว่าไปได้จริงก็หายไปทันทีที่ควันหายไป กว่า800ไมล์กลัวว่าถึงหมื่นไมล์เสือน้อยตัวนี้ก็จะวิ่งผ่านไปได้ แน่นอนว่าคนเหล่านั้นจะไม่มองมัน กลุ่มคนที่ตกเป็นเป้าหมายของลิทไอไอถ้าไม่กลัวแม่จะทุบตีจริงๆแล้วเธออยากกินมัน ท้ายที่สุดหลังจากฟังนางฟ้าแล้วการกินการฝึกฝนเพื่อการเติบโตจะเพิ่มขึ้น 2-3 แต้ม แม้ว่ากินมากขึ้นการเจริญเติบโตจะช้าลงแต่ก็ยังมีประโยชน์มาก สัตว์ประหลาดตัวน้อยหลายตัวที่แต่เดิมอ่อนแอกว่ามัน ทุกวันนี้นักล่าได้ทะยานขึ้นสู่ระดับสวรรค์แล้ว ดังนั้นการที่จะขอให้เสือตัวน้อยช่วยชีวิตคนเหล่านั้น ความกล้าหาญนั้นอ้วนเกินไปสำหรับคิงมูเขาอยู่บนภูเขานี้และเฝ้าดูพระอาทิตย์ขึ้นและตก รอคนที่เขาต้องการพบอย่างเงียบๆ ตั้งแต่ต้นจนจบฉันเป็นผู้พิทักษ์ระยะสั้นมาโดยตลอด น้องฟีนิกซ์เหนื่อยมากจนดูเหมือนเป็นพี่ชาย หากเขาไม่สามารถแม้แต่จะอารมณ์เสียได้ มันก็มากเกินไปฉินมู่คิด การปกป้องระยะสั้นของคิงมูมีชื่อเสียงและความเยื้องสูงของฮงจุนที่มีต่อลัทธิเต๋าคนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ การพูดคุยกับเพื่อนลัทธิเต๋าคนนี้ไม่สมเหตุสมผล ทำได้เพียงเกลี้ยกล่อมเท่านั้นและจะต้องเป็นดอกไม้ ความงามของดอกไม้ชนิดใดที่สามารถเข้าตาเขาได้ ฮองจุนรู้สึกลำบากใจ บทที่ 674 ต้นกำเนิดของศาลายาว10 ไมล์ วันหนึ่งบนสวรรค์หนึ่งปีในโลกว่ากันว่าบนภูเขาไม่มีแมลงปีกแข็งและโลกก็ยืนยาว บนภูเขาคุนหลุนฉินมู่เป็นแบบนี้จากนั้นน้ำหวานใหม่ก็ถูกใช้เพื่อชลประทานต้นกล้า จากนั้นเหมือนฮองจุนความฝันอันยิ่งใหญ่ เขากำลังรออยู่รอการมาถึงของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ในความเป็นจริงภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากฟูไซก็ค่อยๆไม่สามารถช่วยเหลือได้เผ่าพันธุ์มนุษย์เหี่ยวเฉาไปแล้ว7 คน และพวกเขาไม่มีอำนาจที่จะต่อสู้กลับได้ และฟุกซี่ก็พยายามสนับสนุนมันมาเป็นเวลานาน แม้ว่าฟีนิกซ์จะช่วยผู้คนได้มากขึ้น แต่บางคนก็ยังตายอยู่บางครั้งเมื่อคุณช่วยใครสักคนผู้คนก็จะตายจากการช่วยเหลือนั้นมากขึ้น แต่วิธีกำจัดหัวใจตั้งแต่แรกเห็น ฟีนิกซ์ต้องการให้คิงมูปรากฏตัวและหลายครั้งอดไม่ได้ที่จะตะโกนชื่อของคิงมูในโลกนี้ตราบใดที่เขาร้องชื่อของเขาออกมา เขาจะรู้สึกได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเขาก็สามารถมาที่นี่ได้ในเวลาไม่นาน มันเป็นเพียงการเปิดครั้งแล้วครั้งเล่ากลืนครั้งแล้วครั้งเล่า เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้รับความไว้วางใจจากเสี่ยวเฟิงโดยคิงมูหากนกฟีนิกซ์ตัวน้อยไม่สามารถทำทุกอย่างเพื่อปกป้องพวกเขาได้ แล้วเธอจะต้องเจอกับคิงมูด้วยวิธีไหน เพียงแต่ว่าฟูไซไม่สามารถสนับสนุนมันได้อีกต่อไป ในชั่วพริบตาเขาก็หนีไปแล้วครึ่งปีในช่วงครึ่งปีนี้เขาออกจากชางชิวและถูกสัตว์ประหลาดขวางไว้ระหว่างทาง มอนสเตอร์เหล่านั้นที่หันมาใช้สติปัญญาไม่เพียงแต่ตกเป็นเหยื่อเท่านั้น แต่ยังไม่รู้ว่ามีการใช้รูปแบบต่างๆมากมายเพื่อดักจับพวกมันอย่างไร การเดินทางครึ่งปีฉันสัมผัสได้ว่าพวกเขากำลังจะไป ชาโอเฮาถึงตอนนี้ยังเหลืออีกครึ่งทางแต่ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนใหญ่ ไม่สามารถอธิบายได้มากกว่าครึ่งแล้ว จากตอนแรกที่มีมากกว่า100,000 คนมาเป็นเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้น ใบหน้าของทุกคนไม่เชื่ออีกต่อไป แต่เป็นความตื่นตระหนกคุณสามารถเข้าใกล้ฟุกซี่ได้โดยสุ่มสี่สุ่มห้าเท่านั้นการทำเช่นนี้เท่านั้นที่คุณสามารถหลีกเลี่ยงการถูกจับได้มากที่สุด ใบหน้าของฟูไซเริ่มซีดลงเรื่อยๆแผนที่ซุบซิบคือพลังของกฎหมายและพลังธรรมชาติที่เพาะเลี้ยงในโลกนี้ แม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องมีมานาสนับสนุน แต่การบริโภคฟุกซี่หยวนเชิญก็มีมาก หยวนเชิญของฟูไซละทิ้งการชำระให้บริสุทธิ์จากรากฐานการละทิ้ง และตอนนี้มันก็ถูกใช้ไปในลักษณะนี้ แม้ว่ามันจะสนับสนุนอดีตยังโชก็จะอยู่ใกล้ๆในชีวิตแม้แต่คิงมูก็ไร้พลังกล่าวอีกในหนึ่งแม้แต่ชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกนี้แม้แต่ฮองจุนก็ไม่สามารถฟื้นคืนได้ พวกมันสามารถถูกทำลายได้ง่ายแต่เป็นการยากที่จะทำให้คนกลับมามีชีวิตอีกครั้งแม้แต่ในโลกนี้พวกเขาก็ยังเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ ฟูไซมองออกไปข้างนอกอาเรเอไดอะแกรมและสงสัยว่าเมื่อใดที่แม่มดตัวใหญ่มาถึงแล้ว ด้วยเหตุนี้ฟูไซจึงยืนกรานอย่างหนักด้านนอกประตูทิศใต้ของเทียนติ้งแม่มดผู้ยิ่งใหญ่6คนถูกขิ้นมูฆ่าโดยไม่มีเหตุผลความเกลียดชังประเภทนี้พวกเขาไม่กล้าแพร่กระจายไปยังขิ้นมูแต่เผ่าพันธุ์มนุษย์ใหม่นี้แม้จะเกิดมาพร้อมกับรูปลักษณ์ของพวกเขาด้วยซ้ำตระกูล WU จะไม่เห็นได้อย่างไรว่าเผ่ามนุษย์ในปัจจุบันมีโชคของตระกูล WU ของพวกเขา พวกเขาไม่มีทักษะแบบขิ้นมูแบบนี้พวกเขาไม่สามารถใช้โชคได้แต่อย่างน้อยก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเขาที่จะทำลาย อย่างไรก็ตามสิ่งที่ชาว WU ไม่คาดคิดก็คือมีฟีนิกซ์ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ ด้วยเหตุนี้บรรพบุรุษจึงอยู่ใกล้กัน ข้างหน้าคือภูเขาคุนหลุนใบหน้าของฟูไซซีดและนู WA ก็สนับสนุนพี่ชายของเธอแม้ในขณะนี้เธอยังคงงงงวยทำไมพี่ชายถึงไม่ยอมทิ้งของเล่นกลุ่มนี้ไปอยู่คนเดียว ในสายตาของนูวาตุ๊กตาดินเผาเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยเธอไม่ใช่แค่ตุ๊กตาใช่ไหม เนื่องจากสัตว์ประหลาดพวกนั้นชอบกินก็แค่ให้มันกิน มันเป็นเรื่องใหญ่เมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์หมดสิ้นไป ก็ยังมีเธอที่เหลืออยู่ที่นั่น แค่บีบมันอีกครั้ง ฟูไซเข้าใจความคิดของเธออย่างแน่นอน แม้ว่าจะใช้เวลาครึ่งปีในการเข้ากันได้ก็ตาม ต่อหน้าพี่สาวใจเดียวคนนี้แทนที่จะเป็นความใกล้ชิดของฟีนิกซ์ ถ้าเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วว่าจะพูดได้อย่างไรว่ามันสร้างได้ ความสำเร็จในขณะนั้นเกิดจากพระประสงค์ของพระเจ้า มิฉะนั้นด้วยความช่วยเหลือจากพลังเหนือธรรมชาติและพลังเหนือธรรมชาติ ชีวิตจะถูกสร้างขึ้นโดยเปล่าประโยชน์ได้หรือไม่ฮองจุนใช้เวลานับไม่ถ้วนกว่าจะมีโอกาสเช่นนี้ ไม่อย่างนั้นทำไมจู่ๆจิตใจของฮงจุนถึงโกรธหลังจากที่นูวาขยับเล็กน้อย เตะเธอออกจากศาลเหรอ นูวาช่วยฟูซีและคืนข้างหน้าก็สว่างขึ้นทันใด ฤดูใบไม้ผลิเต็มไปด้วยชีวิต ทันทีหลังจากดวงอาทิตย์แผดจ้าพื้นดินก็แห้งและหลังจากฟ้าร้องบนพื้นราบอุณหภูมิก็ไม่ลดลงภายใต้ลมและฝนที่รุนแรง ลมฤดูใบไม้ร่วงพัดผ่านน้ำค้างแข็งในฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้แห้งปลิวไหวเป็นคลื่นแห่งความโศกเศร้า ลมเหนือหนาวกัดเหมือนมีดผ้าลินินเนื้อบางไม่อาจต้านทานความหนาวเย็นอันขมขื่นได้ ด้านหน้าของเสาศิลามีศาลาแกะสลักยาว10 ไมล์และชนเผ่ารอบๆฟูซีก็ตกเป็นเชลยเกือบทั้งหมดมีฟีนิกซ์อยู่ในนั้นและแม้ว่าต้นแบบจะถูกส่องสว่างเพื่อให้ส่องสว่างบนท้องฟ้าแต่ก็ไม่สามารถขับไล่การปิดล้อมได้ ในที่สุดบรรพบุรุษทั้งสี่ที่ควบคุมเทพเจ้าแห่งฤดูกาลทั้งสี่ก็ปรากฏตัวขึ้นฤดูใบไม้ผลิโลกฤดูร้อนมีความสุขฤดูใบไม้ร่วงเก็บเกี่ยวและฤดูหนาวลึกลับ เทพเจ้าแห่งสี่ฤดูกาลล้อมรอบเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เหลือมองดูฟูไซท่ามกลางฝูงชนแล้วเยาะเย้ยไม่คาดคิดมาก่อนมีตัวละครเช่นนี้ในเผ่าพันธุ์มนุษย์แม้ว่าฟูไซจะไม่แข็งแกร่งทางร่างกายแต่หยวนเชิญก็ดูเยือกเย็นด้วยซ้ำแต่ในสายตาของพวกเขาความบริสุทธิ์ของรัศมีภาพสูงสุดแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลจากมันก็ตาม น่าเสียดายที่ตะเกียงแห้งและฟูซีก็ไม่กลัวนูวาสูญเสียจิตวิญญาณของเธอแต่เธอเป็นมนุษย์แม้ว่าเธอจะดูไม่ธรรมดาแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับนักบุญในตำนานในสายตาของสู้หอวู่ ปราดทำลายโชคของฉันกับตระกูล WU และฉันไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะต้องมอบกลุ่มดังกล่าว จู้หลงมีอารมณ์ฉุนเฉียวและเขาก็มาค้างคืนหลังจากการค้นพบของเขาและฝังกลุ่มไว้เพื่อตัวเขาเอง ม้ามและม้ามนั้นอ่อนโยนในเวลานี้พวกมันทั้งหมดก็บูดบึ้งไม่ต้องพูดถึงบรรพบุรุษอีกสองคนก่อนที่พวกเขาจะอยากมานักบุญก็โหดเหี้ยมเกินไปโดยพื้นฐานแล้วมันเป็นวิธีการที่ต้องการความเจริญรุ่งเรืองและความเจริญรุ่งเรือง มาพูดไร้สาระกันเถอะเพื่อทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉัน ข้ามฉันไปก่อน เมื่อผลักนูวาออกไปฟูไซก็มุ่งหน้าไปข้างหน้าเท้าของเขาเซแต่ดวงตาของเขาเฉียบคม เป็นผู้พิทักษ์ฉันไม่รู้ว่าดาบยาวอยู่ในมือเมื่อไร ในอดีตฉากการต่อสู้เกิดขึ้นและฟูไซไม่เพียงแต่เป็นจักรพรรดิเท่านั้น แต่ยังเป็นสงครามระหว่างสวรรค์และโลกอีกด้วย